ทางด้านโครงสร้างพื้นฐานทางด้านการศึกษา นะครับและที่สำคัญก็คือการส่งเสริมคุณนะครับผมต้องขออนุญาตกราบเรียนแนะนำนะครับ ผู้ที่ได้ให้เกียรติเราก็คือการ ท่านที่สองครับท่านดร.วิทยาเจริญสุข รองของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับท่านได้ยังโสดนะครับในการศึกษาส่งเสริมวิชาการและวิชาชีพชั้นสูงทำการสอนวิจัย ให้บริการทางวิชาการแก่สังคมแห่งการเรียนรู้ที่ก่อให้เกิดปัญญาเพื่อพัฒนาสังคมให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติ และ โดยยึดหลักจริยธรรมทางวิชาการ ในการให้บริการสาธารณะแก่ประชาชนรวมถึงการปฏิบัติหน้าที่อย่างสมบูรณ์ตลอดจนการส่งเสริมการวิจัยเพื่อการพัฒนา เพื่อให้การ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ช่วยการดูแลและบริการสถานที่ในการจัดการเรียนการสอน ได้อ่านและเข้าใจข้อความโดยละเอียดตลอดแล้ว จึงได้ลงลายมือชื่อพร้อมประทับตราไว้เป็นพุทธศักราช 2555 ในการนี้กราบเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้กรุณา
ภัฏสารคาม ท่านคณบดีวิทยาลัยกฎหมายและการปกครอง มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ต้องขอขอบคุณจังหวัดกาฬสินธุ์ ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาเศรษฐกิจ การเมือง วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ต่อพี่น้อง ผมเป็นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความร่วมมือครั้งนี้ จะประสานสัมพันธ์การช่วยเหลือส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ ทั้ง 12 โรงเรียน ซึ่งมีข้าราชการครูกว่า 400 ทุกมิติ ผมต้องขอกราบขอบพระคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสารคาม ทั้งคณะตลอดทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ทำให้ความร่วมมือทางวิชาการ
รองนายกจงกลรัตน์ดอนลา และท่านปลัดอบจ.กาฬสินธุ์ท่านวีรศักดิ์ภูกองหินท่านผู้บริหารท้องถิ่น ท่านข้าราชการกาฬสินธุ์โดยการนำของท่าน นายกยงยุทธยอด ที่ให้เกียรติและเห็นความสำคัญของการพัฒนา บุค